ทุกคนรู้หรือเปล่าครับผมว่าโดเรมอน The Movie 2023 เนี่ยเขามีการปล่อย teaser ออกมาแล้วเพื่อนๆโดเรมอน The Movie ตอนโนบิตะกับยูโทเปียแห่งฟากฟ้านั่นเองนะทุกคน หลายๆคนเนี่ยอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยมันเกี่ยวกับฟากฟ้าเนี่ยมันใช่กับไอ้ The Movie บนโลกบนก้อนเมฆหรือเปล่านะแต่ว่าผมไปดูมาเนี่ยเขาบอกว่ามันไม่ใช่นะมันไม่ใช่แบบรีเมคนะมันเป็นการสร้างขึ้นมาใหม่นะทุกคนนะ ก็ในปี 2022 เนี่ยคือ ของไทยเนี่ยที่เอามาฉายเนี่ยคือโดเรมอน The Movie ตอน สงครามอวกาศจิ๋วของโนบิตะใช่ไหม แต่พอปี 2023 เนี่ยมันก็จะเกี่ยวกับบนฟากฟ้าและแต่ไม่ใช่เป็นอวกาศนะเป็นเมืองเมืองหนึ่งนะที่แบบเมืองเหมือนเป็นเมืองสวรรค์อะไรประมาณนี้นะทุกคน ก็มันเป็นโลกแห่งท้องฟ้านะทุกคนนะก็วันนี้ บอกเลยว่าถ้าใครอยากดู teaser เนี่ยก็ลองหาดูได้นะครับใน YouTube เนี่ยมันมีแบบ original เนี่ยมีออกมาแล้วนะทุกคน ส่วนผมเนี่ยไปเจอซับไทยมานะครับผมก็จะดูซับไทยนะมันจะได้อ่านออกนะว่ามันแปลว่าอะไรนะครับผม teaser เนี่ยของโดเรมอนภาคนี้นะครับจะมีอยู่1นาที30วิทุกคนมาไปดูกันเลย ยูโทเปียเหรอ โนบิตะเนี่ยคือแบบอยากไปเมืองแห่งสวรรค์นะก็เลยแบบให้โดเรมอนใช่ไหมนี่ ไปกันเลยโดยเครื่องบินนะฮะไปบนท้องฟ้ากว้างใหญ่นะสวนสวรรค์อันสมบูรณ์แบบ พาราดาเปียนะครับเป็น สวนสวรรค์นะที่ไปเจอนะแล้วก็เจอหุ่นยนต์แมวที่มีชื่อว่า โซเนียนะฮะ นี่ เมืองเมื่อกี้เนี่ยนะเป็นเมืองแห่งความฝันเลยนะ นี่บอกว่าจะเรียนหรือจะเล่นกีฬาก็ได้นะ ทำอะไรก็ perfect ไปหมดนะทุกคน แต่ทุกว่า นี่มีเหล่าร้ายมาแล้ว อันตรายกำลังมาเยือนอาณาจักร พาราดาเปีย จำไว้อาณาจักรชื่อว่าพาราดาเปีย เพื่อนๆของเพื่อนนะฮะของโนบิตะโดเรมอนเนี่ยก็ต้องช่วยอาณาจักรให้ได้นะ อาณาจักรของโซเนีย พวกเราจะทิ้งเพื่อนไม่ได้นะ ต้องสู้ไปด้วยกัน เพลงก็เพราะอยู่นะ โดเรมอนวีตอนโนบิตะกับยูโทเปียแห่งฟากฟ้า ขอดูอีกรอบหนึ่งนะเพื่อนๆ ยูโทเปีย ยูโทเปียนี่คืออาณาจักรที่อยู่บนเสี้ยวของดวงจันทร์นะ โซเนีย ตัวละครหลักของภาคนี้คือโซเนียนะทุกคน เป็นหุ่นยนต์แมว หรือเปล่า อ่านก็ไม่ค่อยทัน อันตรายกำลังมาเยือน พาราดาเปียเนี่ยเป็นเมืองแห่งบนท้องฟ้านะ ถ้าตกลงมาเนี่ยก็คือจบเหตุเลยนะ ทุกคนก็ต้องแบบช่วยกันนะ ไม่ให้แบบ อาณาจักรแห่งนี้นะล่มสลายอะประมาณนี้นะ เพลงเพราะเพราะ จบไปแล้ว ก็นะฮะอย่างที่บอกครับผมมันก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของมิตรภาพเนาะแล้วก็ไปเจออาณาจักรใหม่เนาะก็คืออาณาจักรบนท้องฟ้านะที่มีชื่อว่าอะไรนะพาราดาเปียใช่ไหมเมื่อกี้นี้ถ้าพูดผิดต้องขอโทษนะจำไม่ได้นะ ชื่อว่าอาณาจักรอะไรไม่รู้นะ <laughs> ลืมไปแล้ว นะครับผมก็ ถ้าความคาดหวังของคนดูโดเรมอนเนี่ยก็ต้องคาดหวังความสนุกนะของตัวโนบิตะเนาะแล้วก็ตัวของเพื่อนโดเรมอนเนาะแล้วก็ไปเจอแบบ กับ เขาเรียกว่าไปผจญภัยเจอกับผองเพื่อนกลุ่มใหม่ๆเนาะแล้วก็แบบจะเจอกับกลุ่มชั่วร้ายเนาะแล้วก็โนบิตะกับโดเรมอนเนี่ยก็ผองเพื่อนเนี่ยก็ช่วยกันฝ่าฟันอุปสรรคเนาะนี่คือมันก็จะเป็นจุดไคลแม็กซ์ของเขาอะนะครับผมก็จะประมาณนี้นะก็ มันก็ถามว่าคาดเดาได้ไหมคาดเดาได้แหละทุกคนว่าเนื้อเรื่องเนื้อหานะมันจะเป็นยังไงนะแต่ไอ้ ตรงจุดที่จะทำให้สนุกไม่สนุกเนี่ยคือจุดการดำเนินเรื่องของเขาว่ามันจะดำเนินเรื่องสนุกหรือเปล่านะครับผมก็ ไม่มีโผหรอกครับมันก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ feel good นะเป็นแบบ การ์ตูนเด็กนะที่แบบผู้ใหญ่ดูได้เด็กดูดีอะไรประมาณนี้ครับ ไม่แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็น ภาพยนตร์น้ำดีครับผมที่ใครๆก็ดูได้แหละนะทุกคนนะคอนเซ็ปต์เขาก็คงจะประมาณนี้นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ที่แบบทุกคนน่าจะรอคอยเลยนะคือ ของวิเศษของโดเรมอนว่าในภาคเนี้ยมันจะมีของวิเศษอะไรมาทำให้โนบิตะเนี่ยและผองเพื่อนเนี่ยเอาไปใช้ในเรื่องได้ทำให้แบบเอ้ยคนดูหูว้าวแบบเนี้ยก็ต้องรอดูนะในโดเรมอน The Movie ตอนโนบิตะกับยูโทเปียแห่งฟากฟ้านั่นเองครับผมซึ่งฉายที่ประเทศญี่ปุ่นก่อนนะคือวันที่3มีนาคมปีหน้าคือปี2023นะส่วนของคนไทยเนี่ยต้องรอไปก่อนเนาะเดี๋ยวคงจะมีการประกาศอะไรถ้าเขาซื้อลิขสิทธิ์มาฉายนะครับผม ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามช่อง MR.Kai นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดถูกใจเพจคนรักการ์ตูนแปลงร่างผมด้วย วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ